สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ Slam Dunk Mobile ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าจิน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมก็อัดไปในคลิปก่อนทั้งหมด
よろしくお願いします。
เก้าสิบ พร เก้าสิบหก แต่ยังคงแกะมาอยู่นะ ยังคงแบบว่าต้องเล่นอีกนิดนึงจะเก่งขึ้น หรือว่าเข้าใจสกิลของจินขึ้นนะครับโดย มันมีสกิลที่มีเงื่อนไขเหมือนฟุกุนะหลายอันนะทุกคนไม่ใช่อยู่ๆจะใช้ได้เลย ซึ่งผมก็ยังต้องซ้อมอยู่กว่าจะเข้าใจมันนะครับ อันนี้คือ เอ่อเป็นการทำให้ วงสี่เนี่ยมันมัน เวลาไม่เอ่อแดดเข้าไปที่วงเนี่ยมันจะเพิ่มระยะการแดดซ้ายขวาของจินนะครับ จะเห็นว่าจินเขาไปเก็บบอลมามันเพิ่มตรงนี้เห็นไหมเห็นเมาส์ผมไหม มันเพิ่มระยะในการแดดทุบฟึบสองทีแบบที่เราใช้กันอ่ะก็เป็นสกิลที่ดีนะครับ แต่ว่าโอกาสจะไปยิงในวงก็น้อย สกิลที่มีประโยชน์จริงคืออันนี้ครับคือวิ่งผ่านวงแล้ววิ่งเร็วขึ้นอันนี้เจ๋งจริงนะ แล้วก็ อ่า สกิลอันนี้คือยิงกลางสนามแล้วแดดเหมือนจะดีดีจริง แต่ แทบจะไม่มีโอกาสได้ปลดล็อกใช้เลย คือ จินเนี่ยต้องยิงไกลหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเขาเนี่ยต้องใช้ slide shot ยิง เอ่อ ยิงในเอ่อผมจะบอกไงเดีย คือมันต้องปลดล็อกสกิลนี้ก่อนอะ เนี่ย มันถึงจะมา dash ยิงได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คืออันเนี้ย สกิลเนี้ย super long range pointer เนี่ย คือ คือมันจะยิงเร็วขึ้นต่อเมื่อเราอ่ะ คือ ใช้ท่ายิงเลยไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วมันจะเปลี่ยนท่ายิงให้เป็นยิงเร็ว ไอ้ท่าเนี้ย มันมาจากการที่เราแบบว่า คือมันยิงไกลมันไม่ทัน unlock อ่ะ มันต้องไปยิงในวงอ่ะ dash ไปยิงในวงอ่ะ ถ้าผม คือมันอธิบายไม่ค่อยเคลียร์นะ แต่คือต้องไปลองปลดล็อกอันเดียวเอง อันนี้คือท่ายึกรับ แล้วเลี้ยงแล้วยิงอันนี้ดีมาก นี่ใช้ดีมาก แต่ใช้บ่อยคนก็เริ่มจากทางได้ แต่ถ้าจ่ายบอล ยึกจ่ายบอล มันมันมีประมาณนี้แหละจิน
よろしくお願いします。
เดี๋ยวผมจะไปเอา gameplay มาให้ดูครับเกมหนึ่ง จริงๆเรื่อง rune เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ rune ที่ผมใช้ทำ gameplay เนี่ยเป็น rune นี้ นะครับ จริงๆมันน่าจะมีอีกหลาย rune แหละที่ดี แต่นี่ผมไปดูไต้หวันมาแล้วเขาใส่ยิงหมดเลย บางคนบอกเฮ้ยจินใส่ยิงทำไมอ่ะ มันฝืนได้ มันแม่นอยู่แล้วนี่พี่ อ๋อใช่ มันแม่น แต่ว่ามันฝืนได้มากขึ้น ถ้าหากว่าเราใส่แบบเต็มเหนียวแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรูนจินมาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องใส่ ให้มันแม่นเข้าไปอีก จินเขาเอาไว้ฝืนครับ แบบ ไม่ใช่ฝืนอย่างเดียวนะ หมายถึงว่า เอาไว้ มันมีท่าชักศอก เออ มันมีท่าชักศอกแล้วยิง ก็ ผมไม่แน่ใจว่าแบบไหนที่ดีที่สุดแต่ก็อาจจะ อาจจะเอาเอ่อเสียงเชียร์ เพื่อให้ ulti มันมาไวขึ้น อะไรแบบนี้นะครับอืมก็เดี๋ยวไปรับชมเกมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับกับจินร่างแอดวานซ์ เอาละทุกคนโดยเกมที่เริ่มมาเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นจินนะครับแล้วก็อืม ทางฝั่งทีมเราเนี่ยก็มีโอดะมีฮาเซกาวะก็สมดุลอยู่มีสองแต้มได้ตบได้ซากุระงิลูคาวะมิจิครับทีมตรงข้าม สามแต้มโดนสามแต้มแต่ว่า เราจะเล่นยังไงทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ข้างบ้านก็ทำของเสียงดังนะถ้าเสียงเข้าขออภัยด้วย มาดูนะครับเกมเริ่ม ผมใส่รูนที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เริ่มมามิจี้พยายามจะยิงไม่ได้ครับซากุแดดเสร็จโดนตบเลยอืมผมเก็บบอลสู้มิจี้ไม่ได้อยู่แล้วครับกินมิจี้ไปบีท่านั้นแล้วก็เสีย rebound ให้กับทางด้านของโอดะแล้ว ผมยังไม่เล่นนะส่งให้ทางด้านฮาเซกาวะยิงก่อนไม่ได้ไม่ได้ rebound ได้เสร็จฮาเซกาวะเอารัวๆครับเอาจนลงนะสวยสวยสวย ให้มีคนแบ่งเบาภาระฮาเซกาวะเป็นตัวที่ดีมากเลยนะเล่นรับได้แล้วยิงได้ด้วย มิจี้ ลูกเขาว่าซ้ายขวายิงมิจี้ก็ยังไม่ทำแต้มครับผมประกบอยู่ ลูกนี้ยิงแล้วแต่ไม่น่าลงอ่าลูกแรกลงเลยสวย ลูกเขาว่าก็ค่อนข้างตึงนะอยู่ทีมตรงข้าม ผมใช้ท่าหลอกยิงแล้วแดดแล้วยิงโล่งแต่ดันไม่ลงโคตรทุเรศเลยครับลูกนี้ อุตส่าห์ใช้ท่าใหม่โชว์คนดูนะครับ ลูกนี้ผมต้องกันมิจี้ไว้ก่อนแล้วยิงหมดแรงไป โอ้อุตส่าห์หลอกยิงแล้วเลี้ยงแล้วยิงโล่งไม่ลงครับแต่ทีนี้ ไม่โล่งแล้วนะครับเอาใหม่ เสียใจ โอดา rebound ดีครับ โอดา rebound ดีมากแล้วผม dash ยิงดันไม่โล่งแต่ลงนะครับก็อย่างที่บอกว่าทำไมเราถึงใส่ rune แบบนั้นนะเพราะว่ามันฝืนดี
いい感じだ。
ขออภัยที่หาวเมื่อกี้ ฝืนแดงลงอ่ะแล้วมิจี้ยิงลูกนี้โดนฝืนเหมือนกันนะครับโอดาผม rebound ไม่ได้ อันนี้ผมมาโซโล่นะผมมาโซโล่แล้วผมเก็บบอลจากการตบของฮาเซกาวะได้ตบสวย ผมยิงกลางสนามโดนตบเหมือนกันนะพยายามจะลักไก่นะแต่ว่าลักไก่ไม่ได้ครับ เอาล่ะลูกเขาว่าดังมาโดนโอดาตบอีกนะโหแต่ว่า ผมเก็บบอลจังหวะฉุกละมุนได้แล้วยิงพื้นที่โล่งโดยฮาเซกาวะนะครับสวยงาม ulti เราก็ไม่ได้มาเร็วมากนะทุกคน ไม่ได้มาเร็วมากเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ rune ulti เลยไม่ได้ใส่เสียงเชียร์ด้วย ก็เอามายิงฝืนให้ดูนะครับ ก็ประมาณ
なめんなよ。
ฝืนใช้ได้เลยอ่ะฝืนใช้ได้เลยแต่เกมนี้ไม่รู้มีฝืนกี่ลูก มาดูไปก่อน ผมหลอกยึกส่งนะถ้าหลอกยึกส่งส่งเร็วมากดูหลอกยึกส่งไวมาก ไวมากดูหลอกยึก แล้วลองเลี้ยงดูแต่โอดาเก็บบอลให้ผมครับ ยิงเร็วบ้างนะครับยิงเร็วบ้างไม่ลง คือพอบางทีเราไม่ยึก เขาก็ไม่ปิดลูกยิงเร็วเราไม่ได้เหมือนกัน ลูกนี้ผมตบมิจี้บ้างครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เล่นเกมรับเลย อ่า แต่มิจี้ก็ไม่รู้จะเล่นหนึ่งหรือเล่นสองเฟสนะครับ แล้วเสีย rebound ให้กับโอดาแล้วนะทุกคน ผมยังไม่ได้เล่นอะไรมากครับ เพราะว่าโดนปิดเยอะ แล้วฮาเซกาวะยิงหาพื้นที่โล่งยิงได้เก่ง เกมนี้ก็เลยเล่นเป็นกึ่ง point guard เพราะท่าส่งมันเร็วขึ้นมากครับสำหรับจินนะ ก็เจ๋งเลย เจ๋งเลย ท่าส่งคือดีมาก แล้วมาฝืนแสกลูกนี้มันไม่ลงอยู่แล้วครับ อ๋อ ซากุ rebound ได้อีกนะครับ เป็นเก้าต่อหก ulti ผมก็ยังไม่มานะครับ แต่มิจี้นั้นเกือบจะมาแล้ว ก็ อาจจะต้องลองดูว่ายังไง ผมยึกเสร็จ dash สองทีโดนตบเหมือนเดิมนะโอดาเป็นตัวที่เก่ง เก็บบอลเก่งนะครับ แล้วผมยิงไม่ไม่โล่ง โอดาไป rebound ได้อีก โอดาเล่นนี่ผมยึกเสร็จส่ง ส่งเสร็จฮาเซกาวะยิงฝืนลูกนี้ ดันลงอีก ผม ulti มาเรื่อยๆแล้วครับ มา ถ้าหลอกจะมันทำให้มันไม่ผมไม่โดนตบอ่ะ เพราะผมยึกเสร็จ ผมก็ส่งให้ให้เพื่อนได้ นะครับ เป็นท่าที่มีประโยชน์ ผมยึกเสร็จส่งนะครับ โอดะ ulti อย่างนี้ผมโอกาส ulti มาแล้วเห็นไหมคือเล่นไม่ไหวก็เล่นจ่ายครับ เดี๋ยวก็ได้แต้มมาเรื่อยๆ มันไม่จำเป็นต้องยิงอย่างเดียว แล้วลูกนี้ผมตบให้ไม่ได้ครับ โหมัน dash ไปไวเกินไป จินมันช้าอยู่นะ แต่ผมมี ulti แล้ว ผมมี ulti แล้วนะครับ ลูกนี้ซากุไม่ยังไม่มี ulti ตบ ผมรีบยิงถือโอกาสยิงเร็วก่อน นะ ก่อนซากุมี ulti ผมน่าจะมีเรียกได้ว่า วงสามอยู่ตรงนี้ คือผมไม่ได้ยิงซ้ำวงเดิม เพราะว่าวงเดิมมันอยู่ไกลเกินไป แล้วฮาเซกาวะตบลูกนี้โอดาเก็บบอลได้ สวยงาม นะ ผมทำท่ายึกแล้วมุด ก็ยังโดนอยู่ดีครับ โอดาส่งมาพื้นที่โล่ง ผมโดนซากุตบอีก เนี่ยจะโล่งหน่อยก็โดนตบนะครับ มันค่อนข้างเป็นเป้านิ่งนะจิน แต่ผมเก็บบอลจากการตัดบอลด้วยหรือถ้าถ้า The Guardian ของฮาเซกาวะได้ แล้วฮาเซกาวะหาพื้นที่ยิงได้อีกแล้วนะครับ โอดาอยู่คนเดียวโล่งๆนะ ผมยึกเสร็จ dash ยิงเรียบร้อยเลยครับ อืม สุดยอด ท่ายึกนี่เยี่ยมจริงๆครับสำหรับท่าจินแอดวานซ์แล้วลูกนี้ฮาเซกาวะก็ตบให้ไม่พลาดนะลูกเขาว่าก๊อปไป สบายนะครับ ถ้ายึกบางทีเขาก็หลงบางทีเขาก็ไม่หลงกันนะ ลูกนี้มิซี่ฝืนลงไปอีกนะครับ ถามว่าเล่นยากไหม ไม่ยากแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นกันได้เรื่อยๆครับ dash เสร็จพอยิงในวงนั้นไม่ลงแล้วลูกนี้ผมคิดว่ามันจะแบบว่า ฝืนในวงได้นะ แต่วงมันสามครับแล้วฮาเซกาวะตบได้ลูกนี้ผมเก็บบอลไม่พลาด ไหลไปฮาเซกาวะ นี่ครับ ยึกเสร็จจ่ายฮาเซกาวะโล่งเลยเห็นไหม แล้วทุกครั้งที่ผมยึกแล้วจ่ายเพื่อนยิงแม่นขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เออ มันเล่นเป็นกึ่ง point guard เอาคลิปนี้มาให้ดูคือจินไม่ได้ทำแต้มเวอร์นะ แต่ว่าจ่ายบอลดีแล้วก็มีประโยชน์ในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่พอทำแต้มได้ เพราะเพื่อนจะโล่งเวลาโดนปิด ผมยึกเสร็จไปไปโดนตบนะลูกนี้โอดะเก็บไม่ได้ คือถ้ายึกเสร็จไปทีเดียวดีกว่า อย่างน้อยไม่โดนตบนะ เกมนี้ก็หมดลงนะทุกคนกับการเล่นที่แบบว่าเป็นกึ่งทำแต้มกึ่ง point guard แล้วก็ ทำให้ทีมชนะได้นะครับก็ คนที่เป็น เอ็ม วี พี เป็นฮาเซนะที่แบบว่า หาช่องว่างยิงดีเห็นไหมทำไปสิบแต้มแบ่งเบาภาระของผมได้เยอะแล้วก็ ผมก็ช่วยตบมิจี้ไปครั้งหนึ่งส่วนมิจี้ทำไปหกแต้มอืม เราก็ ทดลองเล่นนะครับเกมนี้มันก็เป็นการทดลองเล่นเกมแรกๆเลย เอามาใช้ดูมีการยิกหลอกแล้วยิงพื้นที่โล่งด้วยและผมควรจะยิงได้อีกลูกหนึ่งแต่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมโล่งไม่ลงนะครับคือน่าเกลียดมากทุกคน ผมรูนแบบถือว่าเอาจริงคือโหแน่นแล้วอ่ะยิงสามแต้มบวกสี่สิบรูนยิงข้างล่างครบเลยแล้วที่สำคัญนะ ฉายาผมก็บวกสามแต้มอีกแปดเอ้ยอีกเจ็ด แล้วก็ เอ่อกองเชียร์นะผมก็บวกสามแต้มอีก สาม คือมันไม่น่าโล่งพลาดนะครับแต่ก็พลาดนะก็ ลองดูนะทุกคนว่าจะยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นจินให้ดูอีกเพราะว่ามันต้อง เผื่อมี gameplay สวยๆมาเล่นให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับพี่น้อง Slam Dunk ก็ขอบคุณที่ดูนะครับเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย